ทุกคน ไอเข้าไปซื้อของในเมือง รีบไปรีบกลับ วันนี้อากาศหนาวติดลบ หนาวจนปากดำหมดแล้วทุกคน เป็นครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ที่เจ็บหลังมาน่ะ เป็นครั้งแรกที่ ได้ออกไปในเมือง คนเดียว เพราะปกติ จะไปกับ พี่ขุน เพราะว่าแกไม่อยากให้ไอถือของหนักเนาะ วันนี้ก็ถือหนักอยู่ทุกคนจ้ะ แต่ก็แบบค่อยๆ ค่อยๆเดินนะคะ เปลี่ยนข้าง หิ้วข้างซ้ายบ้างข้างขวาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนจะไปรีวิวของนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆอ่ะเวลาเข้าเมืองหรือว่าออกไปไหนมาไหนเนาะช่วงนี้ไอจะไปรีบไปก็รีบกลับนะคะ ก่อนหน้านี้ไอก็จะไปกับพี่ขุนในไปแวบๆพี่ขุนพาขับรถเข้านะคะ ซื้อเนื้อซื้อของแล้วก็รีบวิ่งขึ้นรถแล้วก็กลับมาบ้านนะคะ แล้วยิ่งช่วงที่ไอปวดหลังเนี่ยไอก็คือไม่ได้เข้าในเมืองคนเดียวเลยนะคะ เพราะว่า พี่ขุนเขาไม่อยากให้ไอถือของหนักนะคะ แต่วันนี้ไอก็ทดลองนะคะ จริงๆก็นั่งรถไปกับเขานั่นแหละทุกคน เพราะว่าวันนี้พี่ขุนเขามีนัดเจอลูกค้านะคะ คือเขาจะไป conference ก่อน เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะนัดคุยกันอีกทีนึง ไอก็เลยแบบขอติดรถเข้าไปด้วยนะคะ พี่ขุนบอกว่าให้รอฉันเลิกประมาณบ่ายบ่ายสอง ไอบอกโอ้ไม่ไม่ไหว จะไปอยู่ในเมืองสี่ชั่วโมงนะคะ ไอเวียนหัวตายเลยเพราะว่า คนมันก็เยอะทุกคนแล้วคือ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อว่าทำไมความรู้สึกมันไม่อยากเข้าไปอยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะ ทุกคนสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้วันพฤหัสนะคะ อาทิตย์นี้นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์ไอจะทำงานเนาะไอก็เลยได้หยุดพุธกับพฤหัสนะคะ หยุดสองวันติดกันช่วงกลางสัปดาห์ เอ่อเมื่อวานนี้นอนอยู่บ้านทั้งวันทุกคนแบบ คือทำงานจันทร์อังคารเหนื่อยร่าง เมื่อวานพักทั้งวันแล้วก็เจ็บหลังด้วยแหละ เพราะว่าไอทำงานในส่วนของ customer service นะคะแล้วรับของแบบคืนของอะไรพวกนี้ทุกคนก็แบบต้องยกของต้องต้องต้องขับรถอะไรอย่างเงี้ยขับขับเขาเรียกอะไรนะเหมือนมันเป็นรถ cart น่ะทุกคนที่เขาเอาถ้าใครเคยไปช็อปที่อีเกียมันจะเป็นมันจะเป็นอ่า เขาเรียกอะไรอะรถที่แบบว่ามันวางของที่เป็นของเฟอร์นิเจอร์แล้วเราก็เราก็เราก็เข็นไปแบบนี้ค่ะทุกคนไม่ไม่ใช่ที่เป็นตะกร้านะแต่มันจะเป็นเขาเรียกว่า ภาษาสวีดิชเขาจะเรียกว่า fraktvagn อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเออนั่นแหละโอเคทีนี้เวลาที่เราทำงานที่ตรง customer service อะเราเราหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการที่จะยกของหรือว่าเราจะเข็นรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไอ้ก็พยายามที่จะ ดูแลจัดท่าทางในการยกการลากการดึงการเข็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีแหละแต่ว่าด้วยความที่เราเคยบาดเจ็บแล้วถ้าเราทำงานแบบวันหนึ่งเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงอ่ะมันก็ต้องเจ็บทุกคนมันต้องมันต้องมีอาการเจ็บขึ้นมาแหละนะคะแต่ไม่ได้เจ็บแบบรุนแรงถึงขนาดว่าแบบ เป็นไข้แล้วต้องกินยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนบางทีเวลาเคยไหมแบบคนที่แบบเป็น เส้นอักเสบเป็นกล้ามเนื้ออักเสบอ่ะ มันจะเจ็บจนถึงขนาดแบบไข้ขึ้นไปเลยก็มีแต่ว่าไอ้อะไม่ได้เจ็บขนาดนั้นแล้วนะคะแต่ว่าด้วยความเคล็ดขัดยอกอ่ะมันยังอยู่นะคะมันยังอยู่เพราะนั้น มันยังมีมีความรู้สึกอยู่อ่ะทุกคนอืมนั่นแหละก็เลิกงานก็จะมายืดเส้นนะคะแล้วก็ช่วงกลางวันอยู่ที่ทำงานนะคะเวลาไปเบรกทานข้าวกลางวันไหนก็จะยืดเหมือนกันนะคะทุกคน แล้วคราวนี้ถามว่า บางทีก็เบื่อตัวเองเหมือนกันเวลาเข้าเมืองอ่ะ อยากจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะเขาเรียกว่าอะไรไม่มีอารมณ์ทุกคนไม่มีอารมณ์ที่จะถ่ายเพราะว่า ด้วยความที่ข้อเสียก็คือข้อเสียของไอก็คือไอทำงานในห้างสรรพสินค้าเนาะอยู่ในห้างอีเกียแล้วไอแบบเจอคนเยอะทุกวันทุกวันจริงๆทุกคนแล้วก็มีการติดต่อกับลูกค้าพูดคุยกับลูกค้าอย่างเงี้ยวันหนึ่งอ่ะลูกค้าที่ผ่านเข้ามาหาเราเนี่ยก็หลายร้อยคนทุกคนที่เราจะต้องพูดต้องคุย มันเลยเป็นความรู้สึกแบบ เหมือนเราก็เลยเบื่อมนุษย์ไปเลยอ่ะคือเบื่อกับการที่จะเจอคนมากมายในห้างพอเราไปเห็นบรรยากาศในห้างแบบคน เดินแบบว่าเบียดเสียดกันเราก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันต้องรีบจัดการธุระของฉันและฉันก็จะรีบกลับบ้านนะคะทีนี้ไอ้อะซื้อตั๋วเก้าสิบนาทีนะคะเก้าสิบนาทีหมายถึงว่าไอ้ซื้อครั้งเดียวนะคะ ถ้าไอสามารถเดินทางได้ภายในเก้าสิบนาทีตั้งแต่วัดตั้งแต่ออกไปจากบ้านจนถึงเข้าบ้านเลยอ่ะไอก็จะต้องไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มไม่ต้องจ่ายค่าตั๋วเพิ่มเพราะตั๋วเนี้ยซื้อครั้งเดียวแต่มันอยู่ได้เก้าสิบนาทีแต่ ไออ่ะเข้าไปในไส้ง่อนนะคะก็ กำลังเดินซื้อของอยู่คือเดินเข้าไปแรกๆก็เลยเห็นเอ๊ะผู้หญิงคนนึงแบบคุ้นๆนะคะไอก็มองมองหน้าเอ้าพี่หญิงนี่นานะคะพี่หญิงนี่คือเอ่อคนไทยนะคะผู้หญิงไทยที่มาอยู่สวีเดนตั้งแต่แบบอายุยังสาวๆเลยนะคะตอนนี้จนพี่หญิงเนี่ยเกษียณแล้วไปเจอพี่หญิงก็เลยได้คุยกันทักทายกันนิดนึงได้กอดกันนะคะแล้วก็พี่หญิงก็รีบซื้อของแล้วก็จะรีบไปเอ็กซ์ไซส์นะคะไปเข้ายิมนะคะไอ้ก็เลยเดินดูของต่อคราวนี้เดินไปเดินมาทุกคนเดินเพลินจากที่อยากจะได้แหนมมันก็ได้อย่างอื่นมาด้วยนะคะตอนแรกกะว่าจะไปซื้อแค่ผักกับแหนมนะคะแล้วก็จะไปดู ปลาหมึกที่มันเป็นเขาเรียกปลาหมึกสายที่มีเฉพาะหัวแล้วก็มี ขาไอมีมีหนวดมันออกมาเนี่ยนะคะปลาหมึกสายมันไม่มีทุกคนมันมีแต่ปลาหมึกกล้วยที่แบบเขาลอกหนังมาแล้วขาวๆแล้วก็มีปลาหมึกกล้วยที่แบบแช่แข็งมาที่ยังไม่ได้ที่ยังไม่ได้ลอกหนังออกแล้วก็มีปลาหมึกที่เป็นแบบเขาหั่นเป็นแว่นๆมาคือเราไม่อยากกิน ทุกคนมันคือมันเบื่อที่จะกินแบบนั้นอยากกินปลาหมึกสายนะคะทุกคนเอามาทำยำหรือตำส้มตำอย่างเงี้ยมันอร่อยแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันขาดตลาดหรือเปล่านะคะมันไม่มีอ่ะมันไม่มีเลยทุกคนนั่นแหละหลังจากเดินไปเดินมาเดินหยิบนั่นหยิบนี่เอาเริ่มหนักทีนี้เริ่มหนักเข้าไปอีกยังโชคดีเอาถุงไปด้วยนะคะแล้วก็ได้แบกมาถุงผ้าไว้นะคะคราวนี้พอถือของหนักใช่ไหม นางก็เลยเดินช้าๆเดินค่อยๆเดิน ทีนี้จับโทรศัพท์ขึ้นมาดูอีกที เพราะว่าตอนที่ซื้อตั๋วรถไฟอ่ะ เราซื้อในในแอปพลิเคชันใช่ไหมเอ้าเหลือเวลาอยู่สิบนาที จากตรงร้านนั้นแล้วจะเดินไปที่สถานีรถไฟอ่ะ มันไม่ได้ไกล ถ้าเราอ่ะไม่มีของเลยอ่ะ เดินอย่างเร็วๆอ่ะ ถึงทุกคนแต่อันนี้ของมันหนักไอ้ก็เลยแบบ เดินไปพักไปไอ้ก็เลยคิดว่าไอ้อ่ะไม่อยากจะวิ่งไม่อยากจะรีบ กลัวว่าเตงจะล้มด้วยเพราะว่าเตงเจ็บหลังอยู่ ก็เลยไปนั่งกินกาแฟที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งร้านโปรดนะคะ ที่แบบ ชอบไปนั่งกินกับออยสมัยสมัยก่อนที่ออยยังไม่ไม่มีลูกนะ จนผ่านมาห้าหกปีแล้วจนออยคลอดลูกไปจนลูกห้าหกขวบแล้ว แต่ว่าร้านนั้นก็เป็นร้านกาแฟของไอกับออย เราจะรู้กันไงร้านกาแฟของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนไอก็ไปนั่งดื่มกาแฟแป๊บหนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีเพื่อรอรถไฟรอบต่อไป นั่นแหละก็เลยถึงบ้านนะคะ เดี๋ยวไอจะรีวิวของให้ดูแล้วกัน <laughs> ว่าวันนี้ไอไปโกยอะไรมาบ้างนะคะ เริ่มจากทุกคนเห็นแล้ว อันนี้ก็คือเห็ดชิตาเกะนะคะ ก็คือเห็ดหอมแห้งนะคะ เห็ดหอมตากแห้ง แล้วก็ ผักใบบัวบกค่ะ อันนี้ไม่ได้อยู่ plan นะคะ ไม่ได้อยู่ในความคิดว่าจะซื้อผักอันนี้นะ <laughs> ไปเห็นก็เลยเอามานะคะ ผักชีนะคะ แล้วก็ ชาพลูค่ะ ไอเป็นคนที่ชอบทานชาพลูมาก คือหลานนะเขาแชร์มาใน TikTok นะคะ คือเป็นชาเขียวมัทฉะ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นนะคะ ไอดูแล้วเนี่ยเป็น made in Japan แต่ว่ามันจะเป็นคล้ายๆ instant ก็คือเป็นชาเขียวมัทฉะที่แบบเหมือนเราชงใส่น้ำแล้วก็พร้อมดื่มได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ไอก็เลยเอามานะคะ เออซองนี้ไอจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ น่าจะอยู่ราวๆ เอ่อห้าสิบหกสิบโครนนะคะหกสิบกรัมหกสิบโครนหกหกสามสิบแปด สามจุดหนึ่งก็ตีไปประมาณสองร้อย สองร้อยบาทค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ หนึ่งโครนน่ะแลกได้แค่ สามจุดหนึ่งหนึ่ง สามจุดหนึ่งห้า บาทนะคะทุกคนตั้งแต่ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี ค่าเงินบาทแข็งขึ้นไปอีก ไม่เข้าใจ เป็นลำไยในกระป๋องค่ะ อยากได้ลำไยสด คืออยู่ดีๆ อยากกินข้าวเหนียวเปียกลำไย แต่ว่าก็ไม่รู้จะได้ทำกินวันไหนนะ น้ำย่านางค่ะ ไอเป็นคน อีสานตอนบนต้องต้องมีน้ำยะนางติดบ้าน เพราะว่าเวลาทำแกงทำอะไรแกงอ่อมก็ใส่ใบยะนางไอเอามาสองป๋องเลยนะคะ แล้วก็กะทิวันนี้ได้ชาวเกาะ จริงๆ ชอบกินกะทิอร่อยดี เพียงแต่ว่ากะทิอร่อยดีนะมีแต่ว่าแพ็คหนึ่งหนึ่งลิตรนะคะ มันใหญ่ไปก็เลยไม่อยากได้นะคะ อยากได้แพ็คห้าร้อยกรัมนะคะ นานๆจะซื้อทีมันคืออะไรเอ่ย ผักกาดดองนะคะ ผักกาดดอง เดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นผักกาดดองเปรี้ยวค่ะ จากไทยค่ะทุกคน ไอก็จะเอามาล้าง จริงๆไอเอามาสองแพ็คนะ เดี๋ยวนะคะ ไอคิดว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้แหละหรือไอลืม ไอจะเอามาล้างอย่างดีนะคะ แล้วก็ต้มน้ำออก แล้วไอจะเอาไปผัดใส่ไข่นะคะ ถั่วลิสงต้ม ถั่วดินบ้านเรานั่นเอง แต่ว่าเป็นแบบแช่แข็ง ปกติแล้วเนี่ยไอจะซื้อแบบสดก็คือเขาต้มมาจากเมืองไทยนะคะ ต้มมาแล้วก็ เขาก็ส่งขึ้นเครื่องบินมา ตัวนั้นคือไอจะชอบซื้อที่ร้านเวียดนามอีกร้านหนึ่งนะคะ ตัวนั้นจะแพงหน่อยก็คือ ห้าร้อยกรัมเนี่ยประมาณ เก้าสิบห้า โครนนะคะ แต่ตัวเนี้ยห้าร้อยกรัมเช่นกัน แต่ด้วยมันเป็นของที่แช่แข็งมานะคะ ตัวนี้อยู่ที่ไม่น่าจะเกิน สามสิบ โครนค่ะทุกคน ไอคิดว่ามันคุ้มกว่า เดี๋ยวไอจะลองแบบ เอาไปต้มอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้น้ำมันซึมเข้าไปมันก็จะได้นิ่มๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นข้าวโพด ข้าวโพดหลายสีมากเลยนะคะ อันนี้ก็ต้มมาแล้ว แต่เวลาเราจะทานนะ ของที่ต้มมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเอาไปอุ่นค่ะ อุ่นโดยการต้มหรือนึ่งก็ได้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นถั่วลิสงกระเทาะเปลือกแล้วของไร่ทิพย์ค่ะ ทุกคน มันเป็น จี เอ็ม โอ หรือเปล่า ทำไมมันเม็ดใหญ่มาก ทุกคนช่วยดูหน่อย อืม มันเป็นตัว ดัดแปลงพันธุกรรมมาหรือเปล่า ตัดแต่งพันธุกรรมมาหรือเปล่า ทำไมมันใหญ่ขนาดนั้น พันธุ์อะไร ตัวนี้เป็นเส้นอูด้งค่ะ เส้นอูด้งแพ็คนี้มีทั้งหมดสามซองนะคะเนี่ย ก็คือซองละหนึ่งมื้อนะคะ เป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นเส้นๆเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็น เห็นไหมทุกคนบางทีสมองมันไม่ทำงาน ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้แช่แข็ง ทุกคนบางทีมันเป็นนะแบบ อยู่ดีๆมัน blank ไปเลย blank blank แบบไม่มันไม่มีอะไรในหัว ทุกคนเป็นเหมือนไอไหม มะเขือค่ะ แต่ว่ามะเขือตัวนี้ไม่ได้มาจากไทยแลนด์นะ เป็นมะเขือที่มาจาก น่าจะมาทางจากแอฟริกาค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นมะเขือที่แบบ มะเขือเปราะที่เปลือกหนาๆ เพราะฉะนั้นจากการสัมผัสของเราเราก็จะไม่รู้เลยว่ามันอ่อนหรือมันแก่ นะคะ แต่ด้วยความที่ราคามันถูกกว่ามะเขือจากประเทศไทย มะเขือจากประเทศไทย สองร้อย กรัมนะคะ หนึ่งแพ็ค มะเขือเปราะนะ ไอสีคล้ายๆกันเนี่ย เขาขาย สี่สิบเก้าจุดเก้า ก็ตีไปซะ ห้าสิบ โครน ห้าสิบ โครนต่อ สองร้อย กรัม แสดงว่าถ้าสมมุติว่า หนึ่ง กิโล อ่า สอง ห้า เป็นสิบ ห้า คูณ ห้าสิบ หนึ่ง กิโลก็คือ สองร้อยห้าสิบ โครน อันนี้ในกรณีที่เราไปซื้อปลีกนะ ซื้อจากร้านร้านขายปลีก แต่ว่าร้านขายส่งเราไม่รู้ว่ามะเขือเปราะจากประเทศไทยเขาขายกิโลเท่าไหร่ แต่ตัวนี้มาจากทางแอฟริกา ขายปลีกกิโลละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า โครน แต่ไอเคยซื้อที่ร้านแขกนะคะ ที่ร้านแขกถ้าเป็นมะเขือที่มาจากแอฟริกาเนี่ยที่ร้านแขกจะขายแค่ประมาณ หนึ่งกิโลเนี่ยน่าจะประมาณ เก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ประมาณนี้ แต่ว่า ไอไม่ได้เดินไปถึงนั่นมันไกลทุกคนมันไกล แล้วก็ไอได้แหนมของสอขอนแก่นมาด้วยนะคะสามแพ็คนะคะ ไอจะเอามาทำข้าวทอดยำแหนมมาอยากกินมากนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ข้าวที่หุงมาแล้วนะคะสาม สามชนิดจากประเทศเกาหลีค่ะ ไอชอบมาก มันจะมีความเหนียวแล้วก็ความหอมนะคะ แล้วเวลาเคี้ยวอ่ะมันจะ มันดีดดีดแต่ทุกคนมันอร่อยจริงๆนะ ไอก็ไม่รู้อ่ะ ที่เมืองไทยอ่ะมีขายแน่นอนนะคะ แต่ไอก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะขายแพ็คหนึ่งอ่ะราคาเท่าไหร่ถ้าถ้าถ้าที่ประเทศไทยนะ เพราะว่าไทยกับสวีเดนเนี่ยภาษีมูลค่าเพิ่มมันต่างกันใช่ไหมคะทุกคน เพราะนั้นราคาของมันก็จะต่างกัน เพราะว่าค่าครองชีพที่สวีเดนมันก็สูงมากนะคะ ทุกคนนี่ดูมันจะมีข้าวอยู่สามชนิดเนี่ยค่ะ อืม ไอชนิดที่สามทุกคนดูเนี่ย ไอตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นี่เป็นแบบคล้ายๆเป็นพวกเขาเรียกเมล็ดอะไรนะ ที่เป็นเอ่อคล้ายๆพวกคล้ายๆพวกลูกเดือยอ่ะทุกคนแต่มันไม่ใช่ลูกเดือยนะ มันก็เป็นข้าวชนิดหนึ่งแล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำปลาร้าของจ่าวิรัตค่ะ <laughs> ของจ่าวิรัตอร่อยแล้วก็ราคาดีราคาดีย่อมเยาค่ะทุกคนสนับสนุนนะคะ อืมไม่ได้ไม่ได้ค่า ไม่ได้ค่าเอ่อโฆษณานะ แต่ว่าอันนี้คือเรากินจริง ๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อมาทีละสองขวดสองขวดนะคะ แต่ว่าวันนี้ไอ้ก็เหลืออยู่ที่บ้านนะคะ ไอ้ก็เลยซื้อมาเพิ่มไปงั้นแหละทุกคน กลัวมากกับการอดอยากทำไมต้องกลัวด้วยก็ไม่รู้ สรุปแล้วผักกาดดองอ่ะทุกคนไอเห็น ไอคิดว่าไอหยิบมาสองแพ็คแต่ว่าในนี้มันมีอยู่แพ็คเดียวนะคะหลอยก็เลยไม่รู้ว่ามันสรุปแล้วไอลืมนะคะ อยู่ในตะกร้าหรือไอหยิบมาแค่แพ็คเดียวอันนี้ไอไม่รู้จริงๆนะคะอืมทุกคนมะเขือนะโลละร้อยห้าสิบนะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าตีไปว่าโลละร้อยห้าสิบโครน ทุกคนจ๋าอืม ถั่วลิสงต้มแช่แข็งนะคะ แพ็คนี้ห้าร้อยกรัมราคาห้าสิบโครนค่ะ ส่วนถั่วลิสงที่เป็นถั่วลิสงแบบกระเทาะเปลือกตัวนี้นะคะ ถั่วลิสงตากแห้งกระเทาะเปลือกราคา สามสิบหกจุดเก้าศูนย์ เออโอเค อันนี้ถูกละ ถูกละนะคะ วันนี้นะคะรวมทั้งหมดจ่ายไป เจ็ดร้อยห้าสิบแปดจุดแปดหก ค่ะทุกคน เจ็ดร้อยห้าสิบแปดจุดแปดหก อ่ะตีไปซะ เจ็ดร้อยหกสิบแล้วกัน นี่ค่ะ นี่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  เออไอ้อะพูดตรงๆอะไอ้ไม่ค่อยอยากจะไปในเมืองหรอกเพราะไอ้ไปแล้วไอ้หมดเยอะทุกคนถ้าคือประมาณนี้เลยนะถ้าไม่เข้าไส้ ถ้าไม่ซื้อร้านไส้งอนก็ไปซื้อร้านเวียดนามอีกร้านหนึ่งที่ไอจะชอบไปนะคะเป็นร้านเล็กๆที่แบบเดินลงไปเหมือนชั้นใต้ดินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนั้นไอก็ไปเวลาไอไปซื้อกับเขาอะไอก็หมดประมาณนี้ทุกคนเจ็ดแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังบอกเลยว่าไออะ เป็นลูกค้าชั้นดีอะไรอย่างเงี้ยแบบซื้อของทีซื้อเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไออะส่วนใหญ่จะซื้อของมาตุนไว้นะคะซึ่งมันก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นลักษณะนิสัยที่ไม่ดีนะคะเพราะว่า บางคนเนี่ยเขาไม่มาซื้อตุนแบบนี้หรอกแต่ไอก็ถือว่า บางทีเราทำงานเหนื่อยๆอะนะคะเราอยากจะกินของอร่อยทุกคนแล้วก็อยากจะแบบเปิดตู้ออกมานะคะแล้วมันเจอของที่เราอยากกินเลยนะคะไอก็เลยจะชอบตุนนะคะแล้วของที่มันตุนไม่ได้อย่างของสดอะ เราก็ทำกินอยู่แล้วนะคะทุกคนทำกินอยู่แล้วเพราะนั้นมัน มันสามารถเก็บได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเนาะ โอเควันนี้ก็ รีวิวพอหอมปากหอมคอนะคะคลิปวันนี้ก็จะ ค่อนข้างที่จะยาวนะคะมีบ่นให้ฟังแล้วก็มีรีวิวของนู่นนี่นั่นเนาะ ก็เดี๋ยวเราค่อย <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะทุกคนไอต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะเข้ามาทักทายกันเนาะขอบคุณทุกๆการ support เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ bye bye <laughs> อยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าเราทำ ข้าวเหนียวเปียกลำไยแล้วใช้ลำไยในกระป๋องอ่ะมันจะยิ่งหวานเนาะ เพราะนั้นเราจะต้องลดน้ำตาลลงอืม